มาเร็ว โคนันเอาอาหารมาให้น้องค่ะ วันนี้เห็นน้องแล้วค่ะ เมื่อวานนี้มาไม่เห็นน้อง ดูสิ โคนันเร็วๆน้องอยู่นี่ลูก ฮัลโหล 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 เฮ้ย ออกมาทำไม เดี๋ยวหมาใหญ่ เดี๋ยวรถจะเหยียบเอานะลูก มาทำไมลูก ไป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 กลับไป เมื่อวานนี้มาไม่เห็น โคนันเล่นกับน้องเร็ว มาลูกมา อุ้ยวิ่งแจ้นเลยค่ะ ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวรถจะเหยียบเอานี่นี่ โคนันมานี่ มาหาน้องนี่ ดูดูดู แข็งแรงแล้วเนี่ย แข็งแรงแล้วเนี่ย เฮ้ย <laughs> คนนั้น <laughs> เล่นกับน้องเล่นกับน้องลูก มาเมื่อวานไม่เจอ โอ้ย ได้กินข้าวหรือเปล่าไม่รู้ เมื่อวานนี้หาไม่เจอ ไปกับคุณแม่ หนูไปไหนมาคะ อืมหนูไปไหนมา ไปกินข้าวลูกปะ ไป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 กินข้าวเนาะ ไปมาลูกปะ มามามา ไปกินข้าวไป Come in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  มาลูกมา Come in มาลูกมา มาเร็ว มาเล่นกับพี่คนนั้นนี่เร็ว มาเร็ว มาลูกมา มาเร็ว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 ไปไปไปกินข้าวไปเร็ว มามามา Come in มาเร็ว มาลูกมา มามา ไปไปกินข้าวเนาะ เอาข้าวมาให้ พี่คนนั้นเอาข้าวมาให้แล้ว โอ้ยตายแล้ว เมื่อวานนี้ไม่เห็น อืมหืมหืมโคนัน มาเร็ว นันมานี่เร็ว มามามา มาดูโคนันมา เร็วเร็ววิ่งวิ่งวิ่ง ติดถนนใหญ่นะคะ กลัว รถจะเหยียบน้อง แม่น้องนู่นอยู่ข้างถนนนู่น เร็วเร็วเร็วโคนันมาเร็ว มาเร็ว เล่นกับน้องเร็ว เร็ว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  มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวรถเหยียบเอา ไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวรถเหยียบเอา เดี๋ยว หาที่นอนก่อน หาที่นอนให้หนูก่อนนะคะ มาลูกปะ โอ้ย มันอีหยังล่ะมาสะอาหารลูกข่อย มุนเบิดแล้วนี่ เอ๊ะ มันอีหยังมาสะเหรอลูก หืม ลูกไป ไป ไปไปไป ไปอยู่ข้างใน เดี๋ยวมันสิอันเขาสิเหยียบเอา รถจะเหยียบ รถจะเหยียบรถจะเหยียบ อันทำมันไปใส่มาล่ะมาน้อยตัวนี้ น้องบอกละ มันไปใส่มานี่มือบ้านนี่หาบ่เห็น เออ เออ จังว่าเอาเสียใส่เนาะมาน้อยว่าเอาเข้ามาให้มือบ้านบ่เห็น เฮ้ยมันตายแล้วเนาะว่าสันดอก <laughs> ว่าเป็นรถเหยียบ แห้งเหลียตัวเดียวนึง แต่นี่ตนซาดนี่ มาลูกมา โคนันมาลูกมา ไหนไหน เร็วเร็วเร็ว โคนันมาเร็ว มามามา โคนันมาเร็วเร็ว มานี่มานี่ โคนันมานี่เร็ว ตรงนั้นก็เป็นสระ น้ำเดี๋ยวตกน้ำตาย มาลูกมา เนี่ย โอ้ยอีหล่ะอยู่นี่เด้ออย่าไปไกลเด้อลูกเด้อ อยู่นี่แหละ ตรงนี้เด้อห้ามออกไปข้างนอกนะลูกนะเดี๋ยวรถจะเหยียบเอาเด้อ น้องหนีไปกับคุณแม่เมื่อวาน เพิ่งเห็นกลับมาเนี่ย นึกว่ารถเหยียบตายแล้ว ไป อย่าออกไปข้างนอกนะลูกเด้อ เดี๋ยวหมาใหญ่ใหญ่จะกัดเดี๋ยวเอ่อ รถจะเหยียบเอาเด้ออยู่ตรงนี้รู้ไหม หืม เดี๋ยวก็มีคนมารับลูก นี่ค่ะแม่ของน้อง เนี่ย แม่ของน้อง มาเร็วมากินข้าวกับลูกเร็วๆ มามาน้องกินข้าวแล้ว เนี่ยค่ะน้องจะอยู่อย่างนี้นะคะ หมอกน้ำหมอกก็ไม่ลงค่ะ มานี้ค่ะ โอเค กินข้าวแล้ว เนี่ยน้องกินข้าวแล้ว เห็นไหม น่ะกินข้าวแล้ว เก่งจังเลย โอ้ยน้องหิวข้าว เมื่อวานนี้มาหาไม่เจอ เพิ่งกลับมาเนี่ย เห็นอยู่ข้างหน้า บ้านเนี่ย เกือบเป็นรถเหยียบเนาะนี่เนาะ นั่งอันนี้ก็มาเอิ้นแต่ลูกหนีเด้นี่ มาแลนมาให้ลูกแลนน้ำบัดนี้ บัดนี้จะมารถเหยียบลูกบัดนี้เนี่ยเอาล้อออกไปหน้าร้านพุ่นหน้าหนทางพุ่นบัดนี้ แม่มาก็แลนก้นแม่สันตัวบัดนี้ โอ้ยเนาะ เงือดไหล แม่ก็ได้ ปะโคนัน น้องกินข้าวแล้ว